ปลดปล่อย เก่งอ่ะไข่มุกว่ายน้ำอ่ะ โอ้ระวังหัวฟาดปูนนะพ่ออะ โอ้โห ลุงเขาก็
กินเบียร์นอกอ่ะอ้าว
ว่ายใหญ่เลยเก่งอ่ะดูดิ เอาระวังพ่อเอา โอ้เอ้ยเอา
ว่ายมา
เอาว่ายไปว่ายไปเอาว่ายโบกไปเก่งอ่ะเอาว่ายไปหาเจ๊อ่ะ เก่งมากโอ้โหเอาโอ้ เก่งอะลูก อ๋อเดี๋ยวก็หัวฟาดปูนหูดูทำ หัวจะไปฟาดขอบจะเอา อันตราย พ่อนั่งไม่ได้หรอกหัวฟาดนี่นะ ทำไปเล่นไป ไปไกลๆไปไกลๆเลยเหาะตัวไปกลางๆซะ โอ้โห นั่งมาดูหัวฟาดจะอันตรายพ่อ ทำ
ไม่พ่อต้องเขาอยู่บนบก
ไม่ได้มันต้องพุ่งตัวแล้วก็ไปกับมันเลยมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหัวไปฟาดปูน อุ้ย
เหนื่อยบอกแล้วเหนื่อย
ไรปั๊มกับเป็ดเหนื่อย อันนี้หงส์อะหงส์ขาว ไข่มุกไม่ไปสไลด์อะลูกไข่มุกไปสไลด์ไหม เดินขึ้นไปตรงนี้ลูกไข่มุกเดินขึ้นไปนี่เลยเนี่ยเดินหนูเดินขึ้นไปตรงเนี้ย เดินขึ้นไปสิลูกเดินขึ้นไป อ่ะหนูเดินเกาะขึ้นไปแล้วหนูค่อยสไลด์ลงมา เดินขึ้นไปเลยลูก
จับกางเกงเจ๊